เซอร์ไพรส์ดิวอริสราประกาศท้องลูกคนที่2แล้วค่ะ ประกาศข่าวดีต้อนรับวันเกิดของน้องไซรัสสำหรับเซเลบสาวดิวอริสรา ที่ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมเผยว่า สุขสันต์วันแม่ไทย และสุขสันต์วันเกิดครั้งที่2ของลูกน้อยของฉัน ไซรัส อีราลีซึ่งเดาสิคะ รออะไร หัวใจของเราเต็มเปี่ยม ครอบครัวของเรากำลังเติบโต ไซรัสกำลังจะเป็นพี่ชาย แด่ลูกชายของฉัน ฉันหวังว่าคุณรู้ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน ฉันทำให้คุณขายหน้าเป็นครั้งคราวด้วยการทำให้ความรักมากมาย และจูบที่ไม่ต้องใช้ แต่คุณจำเป็นต้องรู้ว่าแม่รักคุณมากๆ ความรักของแม่นั้นยากที่จะอธิบาย ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้สึกเหมือนกัน ในตอนนี้เมื่อคุณแก่ขึ้นบนสิ่งนี้ วันเกิดแม่และพ่อมีของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับคุณไซรัส คุณกำลังจะมีพี่น้องแล้วในตอนนี้ ดังนั้นจากนี้ไปเธอจะไม่อยู่คนเดียว เล่นคนเดียว หรือเหงาอีกต่อไป เวลาอาจจะผ่านไปวันแล้ววันเล่า หรือปีเล่า แต่ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้นยิ่งใกล้ชิด และเป็นรักที่ดีต่อหัวใจของฉันมากขึ้นทุกวัน และปีเล่า สุขสันต์วันเกิดสำหรับคุณ เรารักคุณ แม่และดาดาค่ะ